สวัสดีครับ ผมต้นลุงฟ้านะครับ Battery Head Percussion จาก Nexus Indoor Percussion นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับเทนเนอร์จากค่ายของ Ludwig นะครับ ในรุ่นของ Ultimate Series นะครับ ในส่วนแรกนั้นที่ผมจะแนะนำคือในส่วนของฮาร์ดแวร์ ขอบกลองและหลักกลองที่ผลิตจากอลูมิเนียม steel อย่างดี เพื่อรองรับการ tuning ในระดับของ High Tension Tenor ของ Ludwig ในรุ่นของ Ultimate Series นั้นได้ถูกพัฒนามาเพื่อตอบสนองการเล่นในระดับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Marching Band หรือ Indoor Drumline ทาง Ludwig ได้ใช้ไม้ Maple นะครับ 100% มาเพื่อผลิตตัว body กลองในรุ่นนี้นะครับ ความรู้สึกหลังจากที่ได้ลองสัมผัสแล้วก็ลองตีนะครับ ลองได้ใช้งานสิ่งที่ประทับใจก็คือเรื่องของเสียงนะครับ เพราะว่าได้ออกแบบให้ตัวถังเนี่ยค่อนข้างยาวขึ้น แล้วก็ทำให้เสียงเนี่ยมันคมชัดขึ้น มีเนื้อเสียงที่หนาขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของขอบกลองนะครับที่ support ของผู้เล่นนะครับ ซึ่งเป็นพวกเทคนิค sweep scrape อะไรอย่างเงี้ยครับในการเล่นทำให้ประสิทธิภาพของผู้เล่นเนี่ยดีขึ้นนะครับ ก็สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ในตัวของ Tenor Drum Ludwig นะครับ ในรุ่นของ Ultimate Series ก็สามารถติดต่อได้ทางช่องทางของตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ